นี่ก็มาเที่ยวบนเขา นี่ ประตูทางเข้าก็ เขาเรียกว่าเสาโทรอิก ก็คล้ายๆเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยมีต้นไม้นะเป็นต้นไม้พันปี
เข้าไปได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่ไม่มีอะไรกัน
มันคืออะไรวะ
ต้นไม้พันปีหรือเปล่า เนี่ยครับ
ไปเรียนดู
อิซึเรชิมัสขออนุญาตนะครับ ก็จะมีป้ายนะครับ
ต้นไม้นี่ประมาณ
เดี๋ยวจะแปลทีหลัง
กี่พันปีได้ตรงนี้
นี่คือน่าจะเป็น ต้นไม้ที่มีประวัติอะไรสักอย่าง เราก็ไม่รู้ นะครับ จะเป็นอนุสรณ์ว่าเป็นตอไม้ครับ แต่ว่าข้างล่างก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เป็นหลุมศพอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เออ
ว่ามีกองดินด้วย น่าจะมีประวัติ
นั่นแหละถ้ามีประวัติก็ไม่น่าทำไว้อย่างเงี้ย
นี่ นี่เขามีที่แปลอยู่ แต่ไม่มีเน็ต <laughs> ถ่ายรูปไว้ดีกว่า
เป็นเจ้าเมืองหรือเปล่าวะเนาะ
นะฮะ
เป็นเจ้าเมืองอยู่นี่หรือเปล่า
ถ้าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ขอพรก็จะขอนะครับ
เออ
ขอให้ถูกลอตเตอรี่นะครับรางวัลที่หนึ่ง
ซื้อก่อนซื้อก่อนนะ
สองใบ ก็พอแล้วครับ ขอให้แม่ถูกแล้วกันครับ เพราะว่าผมอยู่ญี่ปุ่นซื้อไม่ได้ครับ สาธุ นี่ก็คือป้าย น่าจะเป็นประวัติอะไรสักอย่างครับ ถ่ายเก็บไว้ไปแปลที่ห้องเพราะว่า ไม่ได้เอาเน็ตมา เนี่ยครับ นี่ก็เป็นหินกำแพงครับ สวยงาม สไตล์ญี่ปุ่น นี่ครับ แต่ตรงนี้ไม่รู้จริงๆก็คืออะไร เป็นเหมือนป้ายนะครับ เหมือนป้ายหลุมศพ แต่ว่ามีต้นไม้ แต่ได้ต้นไม้เป็นกองดิน อืม <laughs> มีเสียงโกบด้วย <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ โกเมนนี่
นี่เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยนี่
นี่ก็น่าจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ได้อยู่
ใครเป็นมะเร็ง ใครเป็นไวรัสโคโรนา อีโบลา
อืม
นะครับ ก็ ลองมากินดูนะครับ ก็จะมี
อืม
ใบซากุระ
อืม
มีอะไรแบบอย่างดีนะครับ
กินได้
นี่ก็นะครับ น่าจะเป็นสารอะไรสักอย่างนะครับ ก็ดูหลอนๆนะครับ ถ้ามาเย็นๆ
ข้างล่างยังมีคนเดินมันกุ
ที่เสาโทรอิกก็ มีหินวางอยู่ด้วย
เราตัวอีกให้ถ่ายรูปด้วยเลยดิเออว่ะ
มีหินวางอยู่นะครับ
เราขึ้น